ที่เนียบพี่ออฟด้วย
อืมก็มันเป็นละครเรียกว่าเรื่องยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้มันมีทั้งหลายรสชาติมีทั้งในยุคของปัจจุบันยุคของใน อดีตซึ่งยุคของในอดีตเนี่ยทางพี่ออฟ ก็ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยุคสมัยสิ่งของที่เข้าฉากอย่างเงี้ยก็จะเป็นของเก่าที่พี่ออฟรวบรวมสะสมรักษา
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งสถานที่ถ่ายทำอย่างเงี้ยก็อยากจะไปได้สถานที่ที่เป็นคุ้มเจ้าหลวงสมัยก่อนจริงๆ เราก็ไปถึงเชียงใหม่ไปถึงลำปางไปแพร่อย่างเงี้ยครับก็เดินทางกันหลายที่เลยอะครับ
อืมเหนื่อยไหมคะกับละครเรื่องนี้หลายๆอย่างด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบ period ด้วยแล้วก็ location หลายๆสถานที่ด้วย
ก็ไม่เหนื่อยหรอกครับมันก็เป็นเหมือนกับ กำไรของเราด้วยตรงที่แบบเราก็ได้เดินทางเราได้ไปเห็นอะไรที่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาไปเองสักเท่าไรอย่างเช่นของเมืองแพร่เราก็ไม่เคยได้มีโอกาสไปเห็นบ้านเมืองหรือจังหวัดของเขาว่าเป็นยังไงครับ
อืม
ครับ
ค่ะตัวละครตัวนี้ที่ได้รับอะคะมันมีเสน่ห์มันมีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง
ตัวละครตัวนี้รับบทเป็นสิริวงศ์ในยุคสมัยก่อนในยุคของล้านนาแล้วก็ในยุคปัจจุบันชื่อสุริยวงศ์
อืม
ชื่อคล้ายกันมากคือเป็นคนที่อยู่ในชาติที่แล้วแล้วกลับมาเกิดในชาตินี้
ค่ะ
โดยที่เมื่อชาติที่แล้วเนี่ยมีเรื่องราวความรักสามเศร้า ระหว่างพี่ชายของเราเองกับตัวของ เจ้านางจาก ล้านช้างคือตัวของน้องแอป เป็นเรื่องราวที่แบบ ความรักที่มันเศร้าอะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมทางความรักอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ
ค่ะแล้วความและเสน่ห์ระหว่างสอง character ค่ะชาติที่แล้วกับชาตินี้มันมีความเหมือนหรือความต่างกันยังไง
มันก็จะต่างคือชาตินี้พอเกิดมาแล้วปุ๊บมาอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเป็นคนที่ก็คือเป็นคนทางเหนือ
ค่ะ
พูดเหนือบ้างเขาเรียกอะไรพูด ไทกลางคำเหนือคำอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้พูดเหนือทั้งหมด
อืม
<coughs> แล้ว character คือจะเป็นคนที่แบบ คือเหมือนกับรอคอยใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเรา เหมือนจะเป็นคู่เราอะพอเจอนางเอกปุ๊บทุกอย่างมัน ทำให้โลกเขาสดใสขึ้นมาเหมือนแบบเป็นสิ่งที่รอคอยเป็นคนที่แบบ ทำอะไรเพื่อนางเอกแล้วก็เหมือนกับ กลายเป็นเด็กไปครับ
อืม
ครับ
ค่ะโดยรวมแล้วเนี่ยพออ่านทั้งหมดเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยค่ะคิดว่าละครเรื่องเนี้ยมันมีเสน่ห์ที่ตรงไหนบ้างที่เราชอบ
อืมจริงๆมีเสน่ห์หลายหลายอย่างเลยนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละคร แต่ละตัวอย่างเงี้ยพี่อ๊อฟก็ใส่รายละเอียดความสัมพันธ์ของตัวละครลงไปเหตุการณ์ต่างๆที่จะทำให้เรื่องราวมันเข้มข้นขึ้นให้เรื่องราวมัน มีความรู้สึกต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆหรือใส่เหตุใส่ผลอย่างเช่นตัวละครเมื่อเจอกันทีแรกจะ สาเหตุว่าทำไมเขาถึงต้องมารักกันในตอนหลังเนี่ยก็จะใส่ลงไปว่า เขาเจอกันก่อนนะแล้วก็มีการแบบสนิทสนมกันก่อนต่างคนต่างไม่รู้จักว่า คนหนึ่งเป็นเจ้าหญิงอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าชายหมายถึงใน part อดีตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันมี part ของหนึ่งเรื่องความรักในอดีตที่มันไม่สมหวัง
อืม
แล้วก็มีเรื่อง part ของความ เล่นลับนิดนึงตรงที่แบบนางเอกก็ต้องไปทอผ้าเป็นเหมือนเครื่อง
อ่าฮะ
time machine ซึ่งก็จะมีวิญญาณของพี่ชายเนี่ยมาคอยแบบว่าคอยนำทางว่าจะไปตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้
อ่า
แล้วก็จะมีผีด้วยคือแต่ผีเนี่ยไม่ได้เป็นผีที่แบบน่ากลัวหรือแบบโผล่มาแค่อะไร
อืม
จริงๆมันก็ครบหลายรสชาติเลยนะ
เรียกว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้นี่เต็มจริง
เต็มเสน่ห์นี่มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะแล้วเรื่องของเสื้อผ้าค่ะก็เป็นอะไรที่เด่นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันในเรื่องนี้
ใช่เพราะว่าเรื่องฉากเรื่องบทเรื่องอะไร ทางพี่ออฟแกก็ละเอียดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องเสื้อผ้าก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องดูเข้ากับยุคเข้ากับสมัยทุกอย่างก็จะแบบออกเป็นแนวเหนือ
ค่ะ ส่วนตัวชอบไหมคะหรือว่ามันยากหรือมันแบบร้อนหรืออะไรเงี้ยไหมว่าพี่ชายเขาบอกอือหือเมื่อกี้พูดถึงแล้ว
มัน ก็ มันต้องถามว่าชอบในอากาศไหนคือถ้าช่วงอย่างเงี้ยอากาศเย็นๆบ้างก็โอเคใส่ได้แต่ถ้าร้อนๆอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวอย่างเช่นไปใส่ตอนที่อยู่
อ่าฮะ อืม
ทางเชียงใหม่ทางเหนืออะไรเงี้ยมันก็โอเคไม่ร้อนเท่าไหร่ถ้าต้องใส่แล้วมาเข้าฉากที่อยู่กรุงเทพแล้วช่วงหน้าร้อนนี่ก็เหงื่อตกเหมือนกันครับพอเข้าฉากถอด ใส่เข้าฉากเสร็จปุ๊บก็ต้องถอดเลยไม่กล้าอย่างเงี้ยครับ
นะคะ ลำบากไหมคะกับการที่จะต้องมานุ่งโจงนุ่งอะไรแบบเดินเหินเข้าห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยอ่า
ก็ลำบากครับเข้าห้องน้ำมันไม่เท่าไหร่เพราะมันโจงมันกว้างไงเราไม่ต้องถอดก็ได้
อ่า อ๋อมีเทคนิคเฉพาะตัว
มีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาใส่มันก็ต้องแบบยืนให้เขาม้วนแล้วก็แบบ
อ่า
ไอ้ทางขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ลำบากนิดนึง